สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หุ้นไทยชุดทั้งวันนะคะ หุ้นไทยชุดทั้งวันค่ะ หุ้นไทยใช้ได้ทั้งวันพรุ่งนี้นะคะ ใช้ได้วันที่ พรุ่งนี้ไทยเช้า ไทยเที่ยง ไทยบ่าย ไทยเย็นนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมากี่รอบนะคะ พรุ่งนี้วันที่ วันที่ยี่สิบสามนะคะ เดือนสามปีหกสิบสี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้ สิบบนนะคะ สามหนึ่งศูนย์หกเจ็ดนะคะ สิบบนแล้วก็วินนะคะตัวนี้ สิบบนบวกวินนะคะ แล้วจับวินให้เลยนะคะ จับวินอย่างนี้เลยสามหนึ่งนะคะ สามศูนย์ สามหกนะคะ สามเจ็ดค่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะคะ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์เจ็ด แล้วก็หกเจ็ดนะคะ หกเลขจะได้ประมาณนี้นะคะ นะ ตามนี้เลยนะคะเรามาดูนะ ว่าจะมากี่รอบนะคะ สิบชุดนะคะ ได้สิบชุดนะคะ หุ้นไทยชุดทั้งวันนะคะพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามเดือนสามปีหกสิบสี่นะคะไทยเช้าไทยเที่ยงไทยบ่ายไทยเย็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมากี่รอบนะคะพรุ่งนี้ ตอนเย็นเราจะสรุปให้นะคะพร้อมหุ้นไทยเย็นนะคะ นะหุ้นไทยเย็นออกแล้วแล้วเรามาสรุปให้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง แนวทางตัวเลขนะคะเท่านั้นนะคะ แนวทางตัวเลขค่ะ ขอบคุณนะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้การเอาไปฝันก่อนนะคะให้เร็ว ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย